Toyota Vios 1.5e เกียร์ธรรมดาปี 2011 โปรโมชั่นของเราที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ แม็กลายสวยได้เกียร์ธรรมดาอีกต่างหากค่ะ ทำปลายท่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังกระหึ่มเลยค่ะคันนี้ ภายในเป็นเบาะผ้า เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ 5,000 บาทค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เบาะนิ่มสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ